สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลวันนี้มี FC มาแต่เช้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ มาจากไหนเนาะอ๋อมาจากวานอน นี่นะคะ มาจากวานอนเนาะนี่นะคะ มาแต่เช้าเลยนะคะ FC ก็มาแต่เช้าเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ FC มาแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ ดีใจนะกาชาดเหรอ
อันนี้ทำไมสวยจัง
ขอบคุณค่ะแม่ เพิ่งรำเสร็จเมื่อกี้
โอ้ รำทุกมื้อบอก
แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่เจ้าภาพ
ก็สวยเนาะ
ชาสวยหมดทุกที่ค่ะแม่
เอาแม่กดให้แม่กล้อง เนี่ย อุ้ยสวยจังเลย
แม่ก็อยู่กาชาดนะคะ FC เอาภาพนิ่งเหรอคะแม่ โอ้สวยมาก
อยากได้ดอกไม้
นี่ไงคะนี่ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่นะ แม่นั่งอยู่ตรงนั้นค่ะ จะได้สวนด้วย
มาบานเย็น
<laughs> มันจะเอาซุ้มประตู
แม่มาขยับมาตรงนี้
เดี๋ยวไปซุ้มประตู
แม่อยู่กาชาดนะคะ โอ้สวยมากค่ะ อยู่ตรงนั้นค่ะ โอเคค่ะ หันไปทางองค์ปู่ แม่หันหลังไปทางองค์ปู่ หันหน้ามาค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะแม่ โอ้สวยมากค่ะ
ไปตรงซุ้มทีนี้เนาะ
ไปตรงซุ้มค่ะรูปหัวใจนะคะ
ค่ะ
แม่มาจากกาชาดนะคะนี่
ค่ะ
เอ้ามันนี่มันเป็นวิดีโอนะ ลุงไม่ถ่ายเป็น
แม่ยืนตรงนั้นแหละค่ะ โอเคนะคะ
ทำไมไม่แตะตรงกลางเราจะถ่ายรูป
ถ่ายรูปมันต้องแตะตรงกลาง ทีแรกก็คือ แตะตรงนี้มันก็จะแจ้งขึ้น ถ้าไม่แตะมันไม่แจ้ง
โอเคค่ะแม่
เสียงอะไร
เสียงเขย่าเซียมซีค่ะ
เซียมซี
แม่ลองเลือกดูก่อนนะคะ
ค่ะ
ลองดูก่อนนะคะ
อุ้ยสวยมากเลย
สวยแม่ถ่ายไปอีกก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นรูปหัวใจมันจะสวยค่ะแม่
มานี่แถวเลย
เรียกยาย ตาม FC ก่อนนะคะ
ที่สวยๆนี่
ค่ะค่ะแม่ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้ยเก่งเก่ง
สองสามตับ
ทำไมสวยจังดิตอนเย็น มัน
คนถ่ายก็สวย
นางรำ
แม่ไปเลือกเอานะคะ
ค่ะลูก ขอบใจค่ะ
สวยทุกที่นะคะแม่
คนถ่ายก็สวย
ขอบคุณค่ะโอ้ย66แล้วค่ะ
อันนี้67เด้
67สวยกว่า
ไม่ใช่66เลยสวยป่ะแม่ 70
ค่ะ
หมายถึงอายุ
เอามาถ่ายค่อยดิ
70 ก็ยังหน้า
บอก
แมน
ตึงหน้าสวยนะคะแม่
แต่เอาเลยถ่ายให้ค่อย ของค่อยมันมืด
โอ้โห อายุเยอะแล้วนะคะ
นิ่งๆ
แต่ว่าสวยทุกคนนะคะ
อาศัยรถพี่ไปไหมรถเขานะ เจ้ากดไวเกิน ดูจังหวะคนเป็นฉากนิ่ง
ไปซื้อน้ำมันขวดมาไปจอดดูว่าสตาร์ทมันต้องเกี่ยวกับน้ำมันแน่นอนเลย
สีสวยอ่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะวันเด็กวันไหน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันเสาร์
พรุ่งนี้วันเด็ก
อ๋อพรุ่งนี้เหรอ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ